สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาดูแหเอ็นปอนนะคะเอ็นสีขาวเอ็นเส้นใหญ่เอ็นตัวที่ยอดนิยมที่ลูกค้านิยมใช้กันเวลาเปิดปลาบ่อนะคะอันนี้อันดับแรกให้ดูความยาวก่อนค่ะ ผืนแรกเลยนะคะผืนในสุดจะเป็นความยาว10ศอก5เมตร ผืนที่2 11ศอก5เมตร50และผืนที่3 12ศอก6เมตรนะคะ ความยาวเนื้อแหเต็มศอก10ศอกขึ้นเพลาแล้วเหลือ9ศอกรวมเพลา แล้วก็11เหลือ10 12ศอกขึ้นเพลาแล้วเหลือ11ศอกนะคะความยาวศอกเต็มศอก สำหรับเอ็นขาวเราก็จะมีขนาดตา7เซนเอ็นเบอร์50 8เซนเอ็นเบอร์50และ10เซนเอ็นเบอร์60มีขนาดตามนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขนาดตา7เซนค่ะอันนี้7เซนนะคะจะเป็นเอ็นตันเอ็นสีขาวปกติ7เซนจะมีเอ็นเบอร์40สีฟ้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ็นเบอร์50ที่มีออกมาใหม่แต่ก็ออกมาปีกว่าและขายดี7เซนขนาดตาก็จะประมาณนี้นะคะ3นิ้ว3นิ้วถ้าคนนิ้วใหญ่ก็จะเป็น3นิ้วจุ่มรัดๆอะค่ะ7เซนเอ็นเบอร์50มีขนาดความยาวอยู่ที่10ศอก11ศอก12ศอก ตัวนี้8เซนนะคะ8เซนก็ทำแต่เอ็นเบอร์50 8เซนก็ขนาดตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ไปเหวี่ยงปลาบ่อเปิดนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีเอ็นปอนเอ็นตันเอ็นเส้นเดียว ตัวนี้8เซนเอ็นเบอร์50ค่ะ สีขาวเอ็นสีขาวจะมีขนาดแค่ตามนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นขนาดตา10เซนค่ะถ้า10เซนของเอ็นปอนจะเป็นเอ็นเบอร์60แต่ถ้าเกิดเอ็นเกลียว10เซนก็ยังเป็นเอ็นเบอร์50อยู่นะคะนี่ค่ะนิ้วมือรอดได้ ใครที่ถาม5เซนเอ็นขาวเราไม่มีเอ็นขาวเรามี3ขนาดคือ7เซน8เซนและก็10เซนนะคะมีขนาดตามนี้ส่วนความยาวของแหก็จะมีอยู่ที่10ศอก11ศอกและ12ศอก แต่ถ้าเกิดเป็นเอ็นเล็กๆตั้งแต่เซนครึ่งขึ้นมาก็จะเป็นเอ็นปอนเอ็นสีฟ้าแต่ถ้าเอ็นขาวเราจะมีแต่เอ็นใหญ่นะคะสำหรับความยาวแหเต็มศอก ใครสนใจนะคะไซส์ไหนขนาดไหนก็ทักเข้ามาเอ็นปอนเป็นเอ็นตันเอ็นเส้นเดียวเส้นจะแข็งกว่าเอ็นเกลียวเวลาลูกค้าเหวี่ยงตีนแหบานได้สุดช่วงจอมจะต้องเหลือ เนื่องจากเส้นเอ็นเขาจะเป็นเอ็นแข็งนะคะแต่ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมไม่มีเพราะว่าเราสามารถครอบปลาได้หมด แล้วก็เวลาปลาเข้าอะค่ะ ตัวนี้เวลาปลาวิ่งเอ็นครอบแล้วมันก็จะวิ่งตามปลานะ นี่ค่ะ เอ็นขาวยอดนิยมที่ลูกค้าสนใจกัน สนใจตัวไหนไซส์ไหนนะคะ แหเอ็นเรามีตั้งแต่เซนครึ่งถึง10เอ็นปอนด์มีเซนครึ่งถึง10เซน ถ้าเกิดเป็นเอ็นเกลียวก็มีตั้งแต่เซนครึ่งถึง12เซน แล้วก็ถ้าเป็นแหด้ายทอโรงงานเกรด A ก็มีตั้งแต่เซน2ถึง6เซน ตอนนี้แหยังขึ้นชั้นไม่หมดเนื่องจากขายแล้วก็คนเช็คไม่ทัน หรือใครสนใจอวนลากนะคะ อวนลากของทางร้านก็มีจำหน่าย มีตั้งแต่ขนาดตา2เซนถึง6เซน ส่วนด่างกับกั้นล้อมปลายังอยู่ในถังอยู่ ยังทำชั้นไม่ทัน แต่มีของขายครบไซส์ ช่วงนี้หน้าร้านนะคะ ก็จะปิดร้านเปหน้าร้าน เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วย แล้วก็แม่ค้าติดธุระ แต่ถ้าเกิดใครผ่านจังหวัดชัยนาทแล้วจะแวะเข้ามาซื้อ
ก็โทรถามแม่ค้าสักหน่อยนะคะว่าจะเอาแหไซส์นั้นไซส์นี้เผื่อลูกค้าเข้ามาแล้วแหตัวนั้นไม่มีจะได้ไม่ผิดหวัง แต่เรามีคนอยู่บ้านตลอดสามารถขายได้ตลอด พิกัดขายแห ร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง พิมพ์ใน Google Map ได้เลยค่ะ ทางร้านปักหมุดปักพิกัดไว้เรียบร้อยแล้ว หรือใครมาไม่ถูกก็โทรเข้ามาสอบถามนะคะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ทางร้านก็ลาไปก่อน เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้า ต้องการดูไซส์ไหนขนาดไหนก็ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าว่างแล้วก็จะลงให้ อันนี้เป็นเอ็นปอนด์ เอ็นสีขาว เอ็นใหญ่ เป็นเอ็นที่น่าใช้มาก และก็เป็นที่ยอดนิยมสำหรับพวกที่เปิดปลาบ่อฝากไว้ด้วย สวัสดีค่ะ